ทำไปเถิดสมาธิเนี่ย ใจหยุดนิ่งถูกส่วนนี่นะ เดี๋ยว จะมีสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ชีวิตภายในเป็นชีวิตที่มหัศจรรย์ทีเดียว พระเดชคุณหลวงปู่นี่นะ ที่ท่านบอก ปึงก็ถึงนิพพานนั่นนะ อืมน่ามหัศจรรย์นะ ถ้าเราฟังอีกประโยคนึงเราจะยิ่งมหัศจรรย์ มหัศจรรย์มากเลย เราจะรู้จักท่านมากขึ้น ดีวันนี้ไม่ค่อยมีเวลานะ แต่ก็ ก็ฝากตรงนี้ทิ้งเอาไว้เนี่ย ท่านบอกว่า นิพพานน่ะ ผู้เทศไปมาแล้วเจ็ดวันไม่ถอนถอย แปลว่าอะไร เนื้อที่หนึ่งตารางเมตร ท่านนั่งบนอาสนะผืนเดียว หลับตาเบาๆนิ่งดิ่งเข้าไปสู่ภายใน เจ็ดวันเจ็ดคืน เพราะคำว่าไม่ถอนถอยเนี่ย ไปมาแล้ว นี่เข้าใจว่าตอนช่วงที่ท่านยังแข็งแรงอยู่นะ ท่านก็พูดฝากทิ้งเอาไว้สำหรับผู้มีบุญในยุคหลังๆ จะได้ข้อคิดสะกิดใจเกิดแรงบันดาลใจ ในการปฏิบัติธรรม พูดแล้วท่านก็หัวเราะ มือจับดึงไฟ นี่นะ เออ ว่า ขอสักวันนึงนะ <laughs> ว่า ท่านไม่ถอนถอยเจ็ดวันเจ็ดคืน